สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงครับ เนื่องจากว่าติดงานติดหยังอยู่ช่วงนี้ มื้อนี้ก็มีเวลาว่างครับ ช่วงนี้มีเวลาว่างอยู่ 15 มื้อครับ ทำงาน 15 มื้อ ว่าง 15 มื้อก็สิพามาเบิ่งฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ แล้วก็พามาเบิ่งพวกผักปลอดสารพิษนำตามหมู่บ้านตามสวนครับ ก็บ่ถือว่าเป็นฟาร์มหรอกครับ เป็นเล้าเป็ดน้อยๆ เล้าไก่น้อยๆ ครับ นี่ครับ แตงโมปลอดสารครับ นี่ครับ แตงโม พ่อตาเพิ่นปลูกไว้ครับ นี่ครับ แตงโมกำลังเป็นลูกสวยเลยครับ ปลอดสาร บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ปุ๋ยที่ได้ที่ใส่แตงโมนี่ก็ครับ ลูกสวยเลยครับ ปุ๋ยที่ได้ก็นี่แหละครับ ปุ๋ยมาจากนี่ครับ นี่ปุ๋ยจากคอกงัว ปุ๋ยคอกงัวมาใส่แตงโมครับ ปลอดสาร นี่ครับ งัว ก็งัวที่จริงงัวผมมีอยู่หกตัว ก็บ่ค่อยมีเวลาเลี้ยง ก็เลยให้เพิ่นเอาไปเลี้ยงปันลูกกันอยู่สองสามเจ้าครับ เจ้าละตัวสองตัว แบ่งๆ กันไปเลี้ยงครับ แบ่งลูกกัน ช่วงปีที่แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็หลาย ก็ลูกงัวออกมาก็ตายไปตัวสองตัวครับ ก็บ่ได้เพิ่มครับ ราคางัวก็ถูกช่วงนี้ ปุ๋ยขี้งัวก็เอาไปใส่แตงโมครับ ใส่แตงโม ใส่สวนแตงโมที่ปลูกไว้ ปลูกไว้กิน ปลูกหลายอยู่ ลูกเอาไปกินหลายแล้วครับ นี่ก็เป็นฟาร์มไก่ไข่ครับ ไก่บาพีมันล็อกครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่บาครับ ที่ผมเคยถ่ายลูกไก่ หรือที่เคยถ่ายทำเล้าไก่รอบที่แล้วนี่ครับ ไก่บาพีมันล็อก ยามมื้อคืนนอนในข้าง ไก่บา แล้วก็อยู่ใกล้กันเลยครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ นี่แหละครับ แบบบ้านเฮานี่แหละครับ ไก่ คอกไก่บา เบิ่งคอกเป็ด คอกเป็ด คอกเป็ดก็ เป็ดไข่บ่ค่อยดีปานใดครับ ช่วงนี้คือพื้นที่มันแฉะ เป็ดนี่ถ้าเกิดพื้นที่แฉะ แฉะปั๊บนี่ เขาสิถ่ายขนครับ ผลัดขน ผลัดขนแล้วก็สิบ่ค่อยไข่หน้าฝน ปัญหาของเป็ดหน้าฝนคือ เป็ดมักสิผลัดขน ถ้าพื้นที่แฉะ พอดีผมเฮ็ดงานอยู่หม่องอื่นเนาะ โดนๆ จะได้กลับบ้าน พ่อตาแม่ยายเพิ่นเลี้ยงก็ พื้นที่มันก็อยากแฉะ มันผลัดขน ขนเต็มแล้วจั่งสิไข่ กลับมาไข่อีกทีหนึ่งครับ ส่วนเป็ดหัวจุกนี่ยังบ่ทันไข่ครับ บ่ทันไข่ ย่างเลาะเบิ่ง นี่ก็เป็นมะระครับ มะระ มะระขี้นก มะระขี้นกก็ผักหยังก็หากินตามฮั้วตามสวนนี่แหละครับ นี่ครับ ผักมะระขี้นก นี่ครับ มะระขี้นก ตามฮั้วนี่แหละครับ ฮั้วไว้ ไก่บา บาพีมันล็อกครับ บาพีมันล็อก บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับนี่ ไก่บาพ่อแม่พันธุ์ที่ผม นะครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่บา ครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่บาพีมันล็อกครับ พ่อพันธุ์นี่ผมเอามาจากนครนายกครับ ส่วนแม่พันธุ์เอามาจากอุบล เอามาสี่ตัว พอดีช่วงนั้นผมเอามาเลี้ยงใหม่ๆ ให้พ่อตาเพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็บ่ค่อยมีประสบการณ์ปานใด ตายไปตัวหนึ่งครับ ผมก็บ่ได้วางช่วงนั้น พอดีติดงานติดหยังอยู่ ไก่ไข่มื้อละสามฟองครับ ไข่มื้อละสามฟองนะครับ ติดกับเล้าเป็ดเลย ก็เฮ็ดแบบธรรมดา ธรรมชาติ เพราะว่าอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเนาะ เดี๋ยวก็ ต้นพวกนี้ก็สิเอาเลี้ยงไว้ให้งัวกินครับ เลี้ยงไว้ให้งัวกิน ใบหม่อน ต้นหม่อน ต้นหยังนี่ก็เพิ่นเอาไว้เลี้ยงไหมครับ แม่ยายเพิ่นไว้เลี้ยงไหม แตงโมก็นี่ครับ แตงโมลูกสาวเก็บไปกินหลายแล้วครับ ก็เลยเหลือบ่หลาย ต้น นี่ครับ อีกส่วนหนึ่งแตงโมที่พ่อตาเพิ่นเลี้ยงปลูกไว้ พื้นที่มันเลี้ยงปลูกแบบธรรมชาติ มันก็ลูกอาจสิบ่ค่อยดกปานใด อีกอย่างหนึ่งลูกเก็บไปกินหลายลูกแล้ว ป่าก็อยาก เนี่ย มื้อนี้ก็มีแผนว่าสิปลูกข่าลองเบิ่งครับ จักงานหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้งานหนึ่ง ก็มีแผนว่าสิปลูกข่าเหลือง ข่าเหลืองจักงานหนึ่งครับ ปลูกข่าเหลือง แตงโมก็เริ่มวายแล้วครับ ฝั่งทางนี้ แตงโมเริ่มวายแน่แล้ว ครับ พามาเบิ่งต้นพริกครับ ดกดกครับพริก ปลูกต้นเดียวครับ ดกดกขนาดเลยครับ ปลูกต้นเดียวก็กินได้ทั้งครอบครัวเลยครับ ต้นเดียว ดกขนาดเลยครับพริก บ่ได้ใส่สารเคมีครับ ใส่นี่แหละ ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยหยังเนี่ย ดกขนาดเลยครับ แบบ บ่มีสารเคมีครับ อยากกินหยังก็ปลูกเอาครับ อยู่ตามบ้านนอก บ้านนอกเฮา บ้านนอกเฮาครับ แล้วก็ปลูกเอา ครับ มาเบิ่งลูกไก่บ้าครับ เก็บใส่กล่องไว้อนุบาลนะครับ ได้จักโตมื้อนี้มาเบิ่งครับ หนึ่ง แข็งแรงดีครับ สอง ลูกไก่ทั้งหมดก็ได้ 15 ตัวครับ ออกมาแล้ว 14 ตัว อีกตัวยังอยู่ตู้ฟักอยู่ครับ แข็งแรงดี บ้า ลูกไก่บ้า